สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้ามาพบกันในบรรยากาศฝนฟ้าตกที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนนะคะ เมื่อกี้ผักกาดหอมเก็บดอกหอมเพื่อถนอมเอาไว้กินในฤดูที่มันไม่มีจ้ะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะนี่ก็คือดอกหอมที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องเก็บใบหอมค่ะ ทั้งใบหอมแล้วก็ดอกหอมเราสามารถที่จะเอาเข้าช่องฟรีซเก็บไว้กินนอกเหนือฤดูกาลได้นะคะ ดูใบหอมของเราก่อนจ้ะ เนี่ย ความยาวอวบอ้วน เราจะต้องเลือกเอาใบที่มันไม่มีรูนะคะ ถ้ามีรูอาจจะมีด้วงมีหนอนเข้าไปได้ โอ้ย นกทำไมรุนแรงแบบนี้ เก็บใบหอมเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาชมพืชผักผลไม้ในรั้วในสวนของเรานะพี่น้อง วันนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย เพราะว่าฝนฟ้าตกค่ะ เขาก็ชุ่มฉ่ำเจริญเติบโตงอกงาม <laughs> ปีนี้รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ โอเคเลยค่ะ พืชผักผลไม้ของเรานะคะ หวังว่าเห็ดแล้วก็ผลไม้ป่าก็ จะมาให้เราได้ชื่นใจเหมือนพืชผักในรั้วในสวนของเราจ้ะ ก็จะ เก็บยากนิดนึง <laughs> เก็บท่ายากนิดนึง มีความสุขมากพี่น้องพืชผัก ออร์แกนิกในรั้วในสวนของเรา หาซื้อก็ไม่ได้หรอกจ้ะ เรามีในบ้านของเราแต่ดีแล้ว งามขนาดนี้ จัด เอาไว้ใส่หน้าตาของอาหารจ้ะพี่น้องสีเขียวนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวเราหาผักใบเขียวไม่ได้จ้ะ ทุกอย่างเป็นสีขาวไปหมด <laughs> คักคักคัก อ้าว ฝนมา จ้ะตอนนี้ก็ได้ใบหอมแล้วก็ดอกหอมแล้วนะคะ ก็ ฝนฟ้าตกจ้ะพี่น้องการตั้งกล้องในแปลงสตรอเบอรี่ก็คงจะลำบาก เพราะว่าเดี๋ยวผักกาดหอมจะต้อง เก็บสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ เก็บเอาลูกที่เขาสุกฉ่ำๆเอาไป ถนอมนะคะทำแยมบ้างแล้วก็กวนบ้างค่ะ เสียงที่ดังนี่คือนกว่าวนะคะ ฝนก็ยังตกนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวผักกาดหอมจะพาพี่น้องชม พืชผักในรั้วในสวนของเรานะคะ ถือว่าเป็นการอัปเดตเพราะว่า มีอะไรหลากหลายอย่างเลยค่ะ ที่จะมาเซอร์ไพรส์พี่น้องกันนะคะ จ้ะเราก็มาเริ่มต้นจากตะกร้าผักสอง ใบนี้นะคะ ค่ะผักกาดหอมหรือว่าพล็อกสลัดของเราเราก็เลือกเก็บนะคะ เก็บ ให้มันมีช่องว่างค่ะ เราไม่ได้เก็บในจุดจุดเดียวนะคะ มันก็เลยดูเหมือนว่าเขาไม่หมด แต่เราก็ทานกันเกือบทุกวันนะแบ่งปันด้วยนะคะเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะ ค่ะสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์แต่นะคะ อันนี้เราจะได้เก็บครั้งที่สองแล้วจ้าพี่น้อง เพราะว่ายอดเขางามแล้ว ค่ะ พันธุ์นี้ของแม่ย่าจ้ะ พันธุ์นี้สีม่วงๆนี้ของคุณเลมโบ้นะคะ ของผักกาดหอมก็นี่เลยค่ะ ออกหยิกๆแบบไทยๆเลย จ้ะหัวหอมแดงแล้วก็ หอมใหญ่ของเราก็เป็นหัวแล้วนะคะ หัวใหญ่แล้วค่ะ เราจะต้องรีบเก็บใบเขาไว้นะคะ ในแปลงตรงนี้นะคะ เราก็นำ พริกที่เรา standby ไว้นะพี่น้องเขากลับงามค่ะ ก็เอาออกมาไว้ด้านนอกนะคะ เพราะว่าเราก็เสี่ยงว่าถ้าเขา ตายก็ให้ตาย แต่ก็อันนี้เขาก็งามนะคะพริกเนี่ยเราไม่ได้กินเม็ดเราก็ได้กินใบ ในส่วนเนี้ยน่าจะเป็นพริก จินดานะคะพริกไทยของเราจะ เสียงนกดัง ค่ะมีมะเขือด้วยนะคะ อันนี้คือต้นที่เรา ไม่ได้ลงกระถางนะ เป็นที่เคยบอกพี่น้องว่า standby เอาไว้เนาะ จ้ะแล้วก็ตรงนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งนี่ก็คือรุ่นที่สองจ้ะ รุ่นที่สอง ก็มาได้ขนาดนี้แหละค่ะ ผักไทย แต่ก็อร่อยนะคะ อร่อยจ้ะคุณเลมโบ้ก็ชอบแม่ย่าก็ชอบด้วยจ้ะ จ้ะแปลงนี้ก็จะเซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ ที่ผักกาดหอมรอๆอยู่นะคะบ่นๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไม Red Oak Venus นะคะเนี่ยผักสลัดสีแดงๆของเราเนี่ยค่ะ เข้ามานะพี่น้องเห็นไหมคะ มา ปลูกไว้แล้ว หว่านไว้แล้วคิดว่าเขาไม่มาค่ะ ก็เลยเอาคะน้าไทยนะคะ มาใส่ระหว่างไว้ค่ะ สับหว่างไว้ค่ะ คืออันไหนไม่แข็งแรงก็ให้เข้าไป แต่ปรากฏว่ามาทั้งหมดพี่น้อง เราก็เลยได้แปลงคะน้าไทยไว้อีกแปลงหนึ่งนะคะ แปลงนี้นะ จำได้ไหม ถ้าย้อนคลิปไปดูก็คือเหมือนมันไม่มีอะไรจ้ะ แต่มันก็แอบมี แครอทนะคะ Morot ค่ะ อันนี้ก็ปลูกตามใจคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดเลยนะคะ ปีที่แล้วถามหา ปีนี้ห้ามถามหานะคะ คุณยาย <laughs> เพราะว่าปลูกไว้ให้แล้วค่ะ ระหว่างแครอทกับมันฝรั่งเนี่ย เราจะกินข้ามปีกันเลยนะ จะบอกให้เพราะมันทนหนาวได้ จ้ะตอนนี้เราก็มี ดอกของ radish มาแล้วนะคะ ดอก radish เนี่ย ถ้าเขาเป็นเม็ดอ่อนแล้วก็กินเหมือนกับผักพฤกบ้านเฮานะ เหมือนกับผักขี้หูดหรืออะไรนี่แหละ <laughs> ผักพฤกเรียกกันหลายๆชื่อเนาะจ้ะถ้าเป็นเม็ดแก่มาแล้วก็ไว้ทำพันธุ์จ้ะส่วนผัก อะไรนะหอมป้อม หรือว่าผักชีไทยนี่ต้องถอนออกนะผักกาดหอมถอนออกจากแปลง morot นะ เพราะว่าอยากจะให้เขาเป็นแปลง morot เลยค่ะ ไม่งั้นก็คือรากเขาแข็งแล้วเวลาไอ้ แครอทเขา จะโตเนี่ยมันไปเบียดกันค่ะ แปลงนี้ก็คือ ปล่อยไว้ทำพันธุ์เลยค่ะ เพราะว่าเป็น ผักสลัดที่มันรอดตายจาก หิมะติดลบ14นะคะ เนี่ยเราเอาพันธุ์เข้าไว้เลยค่ะ ก็เด็ดนะคะ เด็ดเด็ดไปกิน แต่ว่ามันแตกขึ้นมาใหม่ แล้วก็ได้กินยอดใหม่จ้ะ นี่นะคะจำได้ไหม จากต้นหอมก็ นี่นะคะ มีหอมใหญ่แล้วก็หอมแดงค่ะ rödlök och gul lök นะคะ ปีนี้ไม่ปลูก sillök นะคะ คือหอมที่มันสีขาวนะ ผักกาดหอมว่าเวลาเก็บแล้วหัวมันฝ่อเร็วจ้ะ จ้ะ radish รุ่นที่สองนะคะ รุ่นที่สองก็คือหัวโตกินได้เลย แม่น้องออรอนถอนไปให้พ่อออรอนนะ แต่ว่าหอมก็กินเยอะแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเหลือเอาไว้เลย เหลือเอาไว้ เพื่อได้เมล็ดพันธุ์เขาจ้ะ เดี๋ยวก็มาเลือกเลือกเอาที่มันติดกันนะเอาออกไปกินนะคะ ตอนนี้ก็ พืชผักของเราก็เก็บกันทุกวันแหละค่ะ มันเป็นพืชผักไร้สารไร้ยานะปลูกเอาไว้ดูแลสุขภาพ ไว้แบ่งปันนี่แหละพี่น้องค่ะ ค่ะ ผักเต็มแปลงแล้วค่ะตอนนี้นะคะ มันก็ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะพี่น้องบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ขายนะคะ เราก็ไม่ได้เน้นการขาย เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกอะไรอลังการ เราก็ปลูกแค่ พอได้กินตามฤดูกาลแต่มันบังเอิญงามค่ะ <laughs> ดูค่ะผักกาดหอมแต่ละกอพี่น้อง ตรงนี้ก็คือ จากตรงนี้ผักเพราะอะไรถึงงามคะพี่น้องจำได้ไหมว่าผักกาดหอมเอาขี้วัวมาพักไว้ตรงนี้มาหมัก ขี้วัวไว้ตรงนี้ให้มัน เข้าไปกับดินคอกวัวแล้วก็ขี้วัวเพื่อที่เอาไปใส่แปลงสตรอเบอรี่ให้พี่น้องย้อนดูนะคะ ว่าตรงเนี้ยเราขุด แบบว่า โอ้ยก็ขี้วัวน่ะเนาะ <laughs> ขุดแบบว่า แล้วก็ฉีดน้ำใส่อ่ะเพราะมันแห้งไงฉีดน้ำให้ มันดินอะไรมันละลายไปกับขี้วัวนั่นแหละค่ะมันก็เลยกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีให้แปลงนี้นะคะจากที่ ลูกชายกับ เพื่อนเขาเอาดินอินทรีย์มาให้นะคะ มันก็เลยมีขี้วัวอยู่ตรงนี้ด้วย มันก็เลยงามแบบเนี้ยค่ะ คุณย่ายังตกใจเลยบอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันทำไมถึงงามค่ะแล้วก็กรอบค่ะแตะนิดนึงหักพี่น้องเนี่ยก็จะกินได้อีกนานค่ะกินได้อีกนานเพราะว่า เขากอสมบูรณ์เขายังไม่แก่ไม่มีดอกนะแล้วก็คะน้าค่ะแข่งกันงาม <laughs> มันก็งามในระดับสวนเล็กๆของเราเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง แบบก็ภูมิใจอ่ะเนาะเพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติจ้ะอันนี้ก็เพิ่งถอนไปนะคะอยากจะให้มันมีช่องว่างบ้างค่ะถ้ามันทึบแล้วเดี๋ยวตัวทากมากวนนะคะ ถั่วลันเตาแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ bönor och ärtor ที่แม่ย่าทักวันก่อนนะคะจำได้ไหมคะในถัง ที่ก้นมันแตกนะคะที่คุณเลมโบเจาะเพิ่มให้นะคะเนี่ยเกี่ยวต้นผักบุ้งฝรั่งขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะ โอ้เข้ามาจุดนี้แล้วแบบว่ามีความสุขมากพี่น้อง มีความสุขมาก เจ้าขี้เหร่ก็นอนเฝ้าแม่อยู่ ในนี้แหละเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะเขามีโต๊ะอาหารส่วนตัวเขา <laughs> ทำให้เขามีความสุขน่ะค่ะพาอันนี้ก็คือ วินดูโบ นะคะ ติดดอกแล้วค่ะด้านบนนู้น แล้วก็ไม่กวนเพราะมันสูงวันนั้นคุณแลมโบ้ชี้ให้คุณย่าดูอยู่จ้ะ วันนี้มาจัดระเบียบให้เขาก่อนที่จะทำคลิปนะคะ คือเขากระจายเต็มมาหมดเราจะให้เขาไปริมๆ ให้รอบริมๆจ้ะ นี่แปลงที่เราเพาะพืชผักนะคะอันนี้ใบ อะไรนะกะเพราหรือกะเพราควายเลยที่ได้มาจากแม่ย่านะงามเลยค่ะพี่น้องพร้อมที่จะผัด เลยค่ะนี่พร้อมที่จะผัดจะแกงเลยค่ะงามเลย มาดูมะนาวหน่อย <laughs> นี่ค่ะ กระถางที่คุณแลมโบ้ซื้อมาให้นะคะนี่ค่ะตอนนี้ให้มันเปื้อนไปก่อนนะถ้าเข้าบ้านเดี๋ยวค่อยเช็ดถู ดูแลเขาใส่ดินใส่อะไรใส่กระถางใหม่ให้ สดชื่นแล้วนะพี่น้องดูค่ะ <laughs> ให้สังเกตจากวันแรกที่เอามานะคะ แล้วเขาก็แค่เอาดินโปะๆไว้เขาไม่ได้เป็นรากแบบว่าขึ้นในกระถางนี่เลยคล้ายกับเขา โปะๆเพื่อเอามาวางขายอะค่ะ พอเราแกะหน่อยโอ้โหดินร่วนออกหมดเลยค่ะเหลือแต่ราก อันนี้ก็คือลงดินให้ แน่นหนาเลยจ้ะ มะนาวนะคะ citron ค่ะ Tomater มะเขือเทศ ถึงหลังคาแล้วนะคะ ถึงหลังคาแล้วจริงๆค่ะนู่น <laughs> ถึงหลังคาจริงๆค่ะพี่น้องดู ต้นผักบุ้งฝรั่งเราก็ แบบว่า รับน้ำหนักกันแทบจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าต้น โหไม่น่าเชื่อ นี่แหละถึงบอกว่ามีจุดเซอร์ไพรส์ให้กับพี่น้องนะคะพริกของเราก็นี่นะคะ โหตอนนี้ มะเขือเทศค่ะ มาแล้วค่ะ มะเขือเทศของเรา พวงนี้ติดหนี้ FC ไว้นะคะ ก็เลย ยังไงคุณเลมโบ้มีการบอกว่าที่รักคุณต้องการมะละกอใช่ไหมเพราะว่ามะเขือเทศของคุณนะสุกแล้ว <laughs> รู้อีกนะพี่น้อง แล้วก็เมนูของเราก็เต็มไปหมดจ้ะ <laughs> เต็มไปหมดเราจะกินไม่ทันน่ะ ก็ติดนี่ไว้ก่อนนะคะพี่น้องเอาไว้ชมเชยก่อนค่ะบางครั้งเราก็อิ่มตาเนาะ คนปลูกเนี่ยอิ่มตาค่ะ อิ่มปากอิ่มท้องอิ่มตาอิ่มใจด้วยนะคะคนชมก็คงจะอิ่มใจไปด้วยเนาะ ดูค่ะพี่น้องจ๋า คือภูมิใจที่เราเพาะมันมาจากกระดาษทิชชู่ทั้งนั้นเลยนะ มันงามมาจากในบ้านนะคะอันเนี้ยดู ต้นผักบุ้งฝรั่งของเรารับได้ค่ะ จ้าพี่น้องจ๋าตอนนี้เราก็ได้ใบหอมแล้วก็ดอกหอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คืออีกหนึ่ง วิถีชีวิตแบบพอเพียงนะคะว่าเราได้เก็บถนอมพืชผักเอาไว้กินในช่วงฤดูที่มันหายากค่ะจากนี้ก็จะนำไปล้างแล้วก็ตัดให้ พอเหมาะนะคะแล้วก็เอาเข้าช่องฟิตเลยค่ะเก็บ ไว้กินถึงปีหน้าเลยค่ะอย่างที่ผักกาดหอมเคยทำนะคะเราเก็บไว้ปีที่แล้วปีนี้ก็ยังเหลือนะคะ ตอนแรกว่าจะพาพี่น้องเก็บสตรอเบอรี่ด้วยนะคะคงตั้งกล้องลำบากเพราะว่าตอนนี้ฝนตกแล้วก็เฉอะแฉะด้านในแปลงก็ยังมีขุยตุ่นนะคะ ตุ่นเขาไม่ได้กัดต้น พืชผักหรือว่าต้นสตรอเบอรี่นะคะแต่ว่า เขากินไส้เดือนแต่ว่าเขาทำขุยขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ผลไม้ของเราเสียหายหรือว่าพืชผักของเราเสียหายได้คือรากมันลอยหรือผลไม้เปื้อนดินอะไรอย่างนี้แหละค่ะก็ตอนนี้ก็มาแบบเป็นครอบครัวใหญ่เลย <laughs> เข้าไปซุกตัวอยู่ที่ ตาม ใต้ต้นสตรอเบอรี่นะคะได้ชมพืชผักผลไม้ในสวนพอเพียงของเรานะคะว่ามีอะไรคืบหน้าไปบ้างจ้ะ